สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับการสื่อสารในการพัฒนาการเกษตรนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะก่อนอื่นเราจะมารู้จักก่อนว่าการติดต่อสื่อสารคืออะไร การติดต่อสื่อสารนั้นในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า communication นะคะเป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากภาษาละตินก็คือ communist communist หรือ communist จะแปลว่าความเหมือนกัน หรือความร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราพูดถึง communication เนี่ยก็คือการที่เราทำให้คนที่สื่อสารกับเราเนี่ยมีความหมายมีความเข้าใจเหมือนเหมือนกัน การติดต่อสื่อสารนั้นถ้าเราจะพูดในแง่ของความหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการส่งหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคะข้อมูลข่าวสารในที่นี้หมายถึงแนวคิดหมายถึงประสบการณ์หมายถึงความคิดเห็นหมายถึงความรู้สึกของเราหรือแม้แต่ทักษะ จากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่งนะคะโดยมีวัตถุประสงค์ในการที่เราทำการสื่อสารเนี่ยอย่างชัดเจน วิธีการสื่อสารนี้จะผ่านสื่อต่างๆที่จะส่งต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางการเกษตรแล้วก็จะหมายถึง กระบวนการในการส่งหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความคิดทัศนคติประสบการณ์ความคิดเห็นทั้งที่เป็นของบุคคลและเป็นของกลุ่มบุคคลนะคะจากที่หนึ่งคนบุคคลคนหนึ่งไปยังบุคคลคนอื่นที่มีความเกี่ยวข้องทางการเกษตรโดยผ่านสื่อหรือใช้วิธีการต่างๆในการที่จะถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารนั้นไปยังเป้าหมายปลายทางการสื่อสารทางการเกษตรเราถือว่าเป็นหัวใจของงานส่งเสริมการเกษตรเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่างานส่งเสริมการเกษตรนั้นเป็นการถ่ายทอดนะคะความรู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดนวัตกรรมถ่ายทอดแนวความคิดที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร จากนักวิชาการจากเจ้าหน้าที่จากนักส่งเสริมหรือแม้แต่จากเกษตรกรด้วยกันเอง ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราต้องใช้การสื่อสาร จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ล่ะค่ะไปให้กับปลายทางซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกรนะคะให้คนเหล่านี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ในการทำการเกษตรให้มีการใช้ความรู้ใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องซึ่งก็จะทำให้เกิดการพัฒนาการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องต่อไป การติดต่อสื่อสารมีความสำคัญอย่างไรนะคะถ้าเราจะสรุปเป็นด้านใหญ่ๆเนี่ยเราสามารถที่จะสรุปได้ทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนั่นก็คือ ด้านชีวิตประจำวัน การบริหารอุตสาหกรรมหรือธุรกิจการเมืองการปกครองแล้วที่เหลือก็เป็นด้านอื่นๆแล้วล่ะค่ะ มาดูด้านแรกกันก่อนด้านแรกคือด้านของชีวิตประจำวัน การติดต่อสื่อสารมีความสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างไร ถ้าสรุปแบบสั้นๆเลยนะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยทำให้มนุษย์เกิดการเรียนรู้ต่างสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเราเรียนรู้ว่าเราจะกินข้าวยังไงเราเรียนรู้ว่าจะเดินทางยังไงอย่างตอนนี้ทุกคนก็เรียนรู้ว่าเราจะต้องมีการเรียนการสอนผ่านออนไลน์อย่างไรนะคะอย่างที่สองความสำคัญในแง่ของชีวิตประจำวันก็คือสร้างความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เป็นจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะสื่อสารเนี่ยค่ะจุดมุ่งหมายสำคัญอันนึงก็คือเราจะต้อง บอกคนอื่นให้รู้ในความต้องการของเราแต่ในขณะเดียวกัน คนอื่นเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ด้วยว่าจะทำความต้องการระหว่างเรากับเขาให้ตรงกันได้อย่างไรนะคะ ถัดไปก็คือในเรื่องของการบริหารค่ะ ความสำคัญของการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการบริหารเนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าเราจะดำเนินงานอย่างไรเราจะประสานงานกับใครจะดูแลควบคุมติดตามแล้วก็ประเมินผลสิ่งที่เราได้มีการวางแผนร่วมกันนี้อย่างไรทำให้องค์กรเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการทำงาน นอกจากนี้แล้วนะคะการติดต่อสื่อสารเนี่ยยังทำให้ คนในองค์กรเนี่ยได้ทราบถึงความคิด ข้อมูลของคนที่ต้องการจะส่งสารออกไปเช่นผู้บริหาร ต้องการจะบอกอะไรกับพนักงานบ้าง หรือผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณะต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยบ้างก็จะใช้การติดต่อสื่อสารนี่แหละค่ะช่วยในงานบริหารของเรานะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านธุรกิจอันนี้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆเลยใช่ไหมคะก็คือเรื่องของการโฆษณาสินค้าการประชาสัมพันธ์ต่างๆพวกแคมเปญต่างๆที่ออกมามีโปรโมชั่นนั้นโปรโมชั่นนี้นั่นแหละค่ะเขาก็ใช้การติดต่อสื่อสารทั้งนั้นใช้อะไรมีพรีเซนเตอร์ด้วยเหรออ่าพรีเซนเตอร์นี้ก็คือคนที่จะมาบอกกล่าวเราว่า สิ่งนี้ธุรกิจนี้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจไหนที่มีการสื่อสารดีๆเนี่ยจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยค่ะ อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องฮอตฮิตอยู่ในขณะนี้ก็คือเรื่องของการเมืองการปกครองค่ะ การเมืองการปกครองเนี่ยการติดต่อสื่อสารเข้าไปมีบทบาทมีความสำคัญอยู่ในทุกๆขั้นตอนเลย นับตั้งแต่ก่อนที่เราจะได้ผู้แทนตอนที่เรามีนโยบายนะคะก็จะต้องถ่ายทอดนโยบายลงมายังผู้ปฏิบัติอย่างเราอย่างเงี้ยนโยบายบริหารประเทศนโยบายด้านพัฒนาการเกษตรจะเป็นยังไงถ้าไม่มีการติดต่อสื่อสารแล้วพวกเราก็ไม่รับทราบหรอกค่ะเราก็ไม่ได้รู้คนปฏิบัติงานก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปกครองเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการสื่อสารเพราะว่าคนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นนักปกครองเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดนโยบายแนวทางปฏิบัติแล้วก็ส่งต่อให้ผู้ปฏิบัตินะคะ อันนี้ในประเทศทีนี้ไปดูต่างประเทศต่างประเทศเนี่ยก็ยังยังเกี่ยวข้องกับเราอยู่เลยนะคะเพราะว่าการเมืองการปกครองในต่างประเทศเนี่ยมันทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปด้วยกันได้ในทุกๆด้านค่ะที่เราเห็นสำคัญเลยก็อย่างเช่นเรื่องของการค้าใช่ไหมคะเรื่องสินค้าเกษตรที่เราผลิตแล้วเราก็ส่งออกไปขายต่างประเทศอันนี้ก็เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารเราจะรู้ได้ยังไงว่าปลายทางต้องการอะไรจำนวนเท่าไหร่ต้องการในลักษณะไหนอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของน้ำยางยางพาราอย่างเงี้ยเป็นยางแท่งยางก้อนน้ำยางสดหรือแปรรูปแล้วเป็นถุงมือยางเป็นยางรถยนต์เราไม่รู้เลยถ้าเราไม่มีการสื่อสารเพราะฉะนั้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ด้านอื่นๆมีอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากที่เรากล่าวมาแล้วด้านอื่นๆก็อย่างเช่นให้ความบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจอันนี้พวกเราคงจะคุ้นดีแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงอ่านนิยายอ่านเรื่องสั้นดู เอ็ม วี หรือแม้แต่เราไปดูสิ่งต่างๆที่อยู่ใน YouTube ทั้งที่เป็นสาระทั้งที่เป็นความบันเทิงนะคะเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารเนี่ยก็เลยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในทุกๆด้านเลยค่ะ การติดต่อสื่อสารมีวัตถุประสงค์อะไร เรารู้ไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไรเรารู้ไปแล้วว่ามีความสำคัญอย่างไรคราวนี้วัตถุประสงค์ทำอะไรบ้างทำไมเราต้องมีการติดต่อสื่อสาร วัตถุประสงค์ของการติดต่อสื่อสารนะคะอย่างแรกเลยก็เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับคนที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยเนี่ยได้รู้นะคะอย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของการโน้มน้าวชักจูงให้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรา อย่างที่สามเป็นการสื่อสารเพื่อที่จะให้คนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ยเขาได้รับการศึกษา มีความรู้เพิ่มขึ้นเราสามารถเอาความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดเขาได้ อันที่สี่ก็คือเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ต่อกันนะคะหรือให้ความบันเทิง เพราะว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันจะทำให้เราจูนกันง่ายขึ้นนะคะ ถัดไปวัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการควบคุมพฤติกรรม ควบคุมพฤติกรรมของบุคคลเป้าหมายเราอยากให้เขาทำยังไงเราอยากให้เขาเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าเรามาเรียนในชั้นเรียนเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวยังไง ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบอันนี้เป็นการควบคุมพฤติกรรมแต่ถ้าเราไม่สื่อสารกันทุกคนก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราจะมาเรียนกันได้อย่างไร ถัดไปขยับไปไกลตัวอีกนิดนึงนะคะวัตถุประสงค์ของการติดต่อสื่อสารอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเกษตรเราใช้อะไรเราใช้ในการรวบรวมข้อมูลค่ะข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายหลายที่ เราเวลาที่เราจะไปรวบรวมมาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะมันก็จะต้องใช้การสื่อสารเราต้องไปถามเราต้องไปค้นคว้าเราต้องไปอ่าน ทั้งฟังทั้งพูดทั้งอ่านทั้งเขียนเสร็จแล้วก็กลับมารวบรวมเก็บไว้เป็นข้อมูลที่เรียกว่า Big Data แล้วก็เอามาใช้เห็นไหมคะใช้การติดต่อสื่อสารทั้งนั้นเลยนอกจากนี้แล้วยังใช้ในการเชื่อมความสัมพันธ์ในสังคมเกษตรเพราะอะไรในสังคมเนี่ยมันจะมีหลายระดับหลายหน้าที่หลายบทบาทต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองมีเจ้าหน้าที่เกษตรมีตัวเกษตรกรมีคู่สมรสมีครอบครัวมีลูกหลาน คนละวัยบ้างวัยเดียวกันบ้างพวกนี้ เราใช้การติดต่อสื่อสารในการเชื่อมความสัมพันธ์ของบุคคลเหล่านี้ที่อยู่คนละบทบาทคนละหน้าที่กันในสังคมเกษตรเนี่ยเข้าด้วยกันทำให้เราสามารถที่จะ มีความเข้าใจที่ตรงกันในเรื่องของการพัฒนาการเกษตรต่างๆได้ และอีกข้อหนึ่งก็คือ เราใช้การสื่อสารในเรื่องของการลดความตึงเครียดในสถานการณ์ต่างๆค่ะ เช่นสถานการณ์ทางการเมืองหลายอย่างเลยที่ตอนนี้จะมีความรุนแรงมากขึ้นแต่เราก็ได้การสื่อสารนี่แหละค่ะที่มาเชื่อมความเข้าใจความ ความเห็นนะคะแม้ว่าจะต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างแต่ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะใช้การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงได้ ทั้งหมดนี้ที่เราพูดไปเนี่ยก็คือความหมาย ความสำคัญและวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร หวังว่านักศึกษาคงจะทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ได้นะคะ